มาค่ะ เข้าหน้าฮ้อนแล้วค่ะ เข้าหน้าฮ้อนก็สิพาเที่ยวพานั่นเลยค่ะเด้อ ขอโทษเด้อค่ะเด้อที่บ่ได้เฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งมันเป็นหน้าหนาวแม่คะไปทางใดก็มีแต่หิมะมันไปยากมายากแม่ค่ะ ก็เป็นช่วงที่เฮ็ดงานแหน่สิแม่ค่ะ พามาชมดอกไม้ค่ะ ดอก ซากุระ ซากุระเมืองสวีเดนเนาะค่ะ งามงาม ปีที่แล้วคนไทบ้าน ชาแนลก็มาค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเพราะปีที่แล้วมันหนาวแฮง ปีนี้น่ะ ดอกหลายคัก เดี๋ยวอีกประมาณสองสามเดือนสิพาไป เที่ยวหาเก็บเห็ดค่ะ เมื่อใดที่เมื่อจากงานงานเลิกบ่ายสามก็คือเขาป่าใช่ไหมคะ ตักแบะตักลิงอนเนาะค่ะเนาะเป็นงานเสริม บ่ต้องจ่ายภาษีเงินดำ งามบ่ค่ะ ก็มีเริ่มฝรั่งเริ่มมาแล้วเด้ค่ะ มันพอมันสิบโมงแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มาย่างถ่ายรูปคือกันค่ะนะสองคนสามคน วันนี้มากับพ่อใหญ่พ่อใหญ่ หอนบ่หอนในนุ่งเก่งขาสั่นแล้วค่ะ คุณน่ะ แต่ละคนน่ะ ยืนถ่ายรูปกัน มียักต้นอ่ะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบสี่ต้นค่ะ แต่ว่าอยู่ห่างๆน่ะก็มีอยู่เด้ค่ะ แต่ว่ามันต้องย่างถ่ายเนาะค่ะเนาะ อืม ต้นไม้ เริ่มออกดอก ออกดอกก็สีดอกใบกลายเป็นใบ ดอกเมเปิล แล้วบางคนเขาก็มาเก็บไปกินคนไทบ้าน ชาแนลไม่เคยกินค่ะ แล้วเขาการ นี่ไหมคะ เริ่มปลูกดอกไม้ไหมคะว่า ซูมให้เบิ่ง แม่ตาลบ้านได้ติด มีคนยางมา เดี๋ยวเอาลงจากหนาเขาแล้วมันติดหนาเขาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เริ่มเห็นปะคะ เกิดอัตโนมัติเลยค่ะนะคะ เพราะว่าหัวเขาอยู่ใต้ขี้ดินเนาะค่ะเนาะ เขาก็เลยเกิดอัตโนมัติ แล้วก็เป็นดอกดอกแบบงามเลยเด้อค่ะเนี่ย เพราะว่านี่ดอกบ้านได้ออก เพราะมันพึ่งมันพึ่งห่อนได้อาทิตย์เดียวไหม อันนั้นยังพันได้เกิดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นอกำลังขึ้นเนี่ยสินอเขากำลังขึ้น เนี่ยสิ กำลังขึ้นค่ะ จากมือเดี๋ยวสิพาไปยางออกกำลังกายอยู่หมองตกป่าเนาะค่ะมื้อนี้ไปไปตกป่าบ่ได้ไปค่ะน้องเขาไอ ยันบ่สบาย ห่างกันดีกว่าสิแม่ค่ะพากันออกกันมาค่ะ งามคัก โอ้ยเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฝรั่งเริ่มย่างออกบ้านมาแล้วค่ะมาเที่ยวสวนดอกไม้ค่ะ บ่ต้องไปถึงสต็อกโฮล์มนะคะสต็อกโฮล์มคนมันหลายแล้วมันไกลๆนั่งรถประมาณ สองชั่วโมงครึ่งเนาะมันไกลเกิน แต่บ้านชาแนลเห็นอัน ต้นอันนี้หยุ่มๆคล้ายๆเห็นคนเอาไปกินก็ได้ดอก เนี่ย เราบ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ ว่าเราคนละแงกอยู่กำลังขึ้น แต่ละคนมาถ่ายรูปโอ้ยโยโย่พะนะ ฝรั่ง อันนี้ต้นเมเปิลเนี่ยค่ะ กินได้แต่มันสูงเขาก็จะเอาต้นนั่นแน่คนที่บ้านเคยกินในต้นไอ้อย่างต้นสะเดาคือต้นสะเดาบ้านเฮาแหมค่ะคมๆหลายค่ะอันนั้นกินอยู่ น้องเขาพากินสองรอบสามรอบเขาก็เลยกล้าอันนี้ก็มันมีคนพากินเขาพากินอยู่แต่บ่กล้าลองก็เลยบ่กล้ากิน สิหยับออกไกลๆให้เบิ่งเนาะค่ะ มันสวยงามของมัน นะฝรั่งมาถ่ายรูป บอกกันเบิ่งเบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้พะนะ แต่เขาบอกภาษาเขาดอกค่ะ พยายางนี่เห็นฝรั่งมานะคะ ฝรั่งยานฝรั่ง ให้ส่วนตัวของเขาสิไหมคะ แต่งตัวสวยๆมาถ่ายรูปกันคนไทยบ้านใช้รูป ชาแนลถ่ายรูปบ่ได้ดอกค่ะพ่อใหญ่เรามือเราสิแบบสั่นจักหน่อยเราอันอยากได้สวยๆก็บ่ได้นำเขาดอกค่ะ เขาปลูกอยู่โบสถ์ได้นี่ค่ะมันเป็นโบสถ์ เป็นหม่องจะได้ล่ะ ฝังคนตายใช่ไหมคะฝังศพ ในเมืองก็มีค่ะแต่ว่าแบบ มัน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 บ่อนที่จังซี่ไหมคะมีประมาณ อยู่ห่างๆกัน อ่า ก็เลยก็เลยมาหม่องนี้เพราะหม่องนี้มันมันสวยกว่ามันมันหลายสิไหมคะ เดี๋ยวไปทางไหนงามหมดละค่ะบ้านเขามันแบบ มันจะมีคนเก็บใบไม้ เอาเครื่องเป่าใบไม้กองกองกันแล้วก็เก็บจังซี่ไหมคะมันก็เลยสวยมันก็จะมีแต่เขียวๆ อ่า ตัดหญ้าตัดหนูน้ำมัน น้ำพื้นนั่น ถนนเนี่ยถนนที่คนยางเนี่ยค่ะนี่จะเป็นก้อนหินเพราะว่านาหิมะเขาสิโรยโรยใส่คูกับเกลือ เดี๋ยววันนี้เขาก็สิว่าเป่าออกก็สิเหลือแต่ปูนจังซี่ไหมคะมันก็เลยกลายเป็นสะอาดว่าเป็นหยังเมืองนอกคือสะอาดก็อยู่เรามันนั่นมองมาทางใดก็คือสะอาดเลยแบบว่าเขาสิมีระบบเพศของเขาไหมคะ เพราะว่าแต่ละเมืองมันต่างกันเนาะค่ะมันมีหิมะมันก็เขาก็มาโรยตอนก้อนหินแล้วเขาก็ต้องมาเก็บออกจังซี่แหมบ้านเฮามันบ่ต้องโรยหยังจังซี่แหมค่ะมันร้อนเนาะบ้านเฮา อยู่นี่ร้อนกว่าเด้อค่ะองศาหน่อยแต่ว่าร้อนกว่าเพราะว่าตะเวนมันอยู่ไกลนี่มันอยู่เทิงหัวเนี่ยค่ะ เลี้ยวไปดวงทอสิได้อรรถตั้งโคโมอยู่ มันนี่ก็ดำไว้พร้อม มาถ้าตากไปเถอะ เพราะตะเวนมันสูง เสียงนก ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิปูสาดนั่งเล่น เดี๋ยวก็มีฝรั่งสายๆเนี่ยก็สิมาปูสาดนั่งเล่นให้กันล่ะค่ะ คุณน่ะฝรั่งอ่ะมันสิบ่หลายอยู่ในเมืองนู้นเดี๋ยวคนไทยบ้าน ชาแนล มีเวลาสิไปถ่ายให้เบิ่ง มันหลายอยู่ในป่าเขาไปย่างออกกำลังกายแล้วปั่นจักรยานออกกำลังกายทางนี้นะ อยู่ส่วนอยู่ในห้างก็อยู่ในห้างแต่ว่ามันก็สิบ่หลายซ้ำอยู่ในป่า เขามาออกกำลังกายเพราะว่ามันช่วงออกกำลังกายมันสั้นคือหกเดือน คนไทยบ้าน ชาแนล ก็เสียถาออกกำลังกายอยู่ มองเกมเฮ็ดอ่ะ เดี๋ยวอีก เดือนนึงก็สิหาตกปลาปลูกผักปลูกหญ้า ปีนี้สิกะสิลองเบิ่งว่าสิปลูกพริกสิได้กินบ่ ถ้าบ่ได้กินก็แล้วไปเอามาแตะบ้านเฮาเลยซื้อกิน เดี๋ยวให้อากาศมันยามมื้อคืนมันอุ่นกว่านี้ก็สิให้ไปปลูกบ้านหมู่ให้ แฟนแฟนหมู่ไถดินแล้วก็สิได้อัน ปลูกไหมคะรออากาศกลางคืนร้อนเพราะว่าทางคืนบ่ร้อนมันมันหนาวแล้วมันตาย พยายามข้างไหนโอ้พยายามข้างหลัง ย่านติดกล้อง อย่าลืมกันเด้อค่ะเด้อฝากเบิ่งคนไทยบ้าน ชาแนล เด้อค่ะเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ หน้าหนาวมันเฮ็ดยากเฮ็ดหิมะมันก็หาเบิ่งยากมันมันมันเฮ็ดยากไหมคะ เฮาจับกล้องบ่ได้จับกล้องแล้วก็หนาว มือน่ะปวด เลี้ยงแก้วน้ำแข็งอยู่ก็เลยยาก เพราะแต่เขาหน้าฮ้อนก็พาเบิ่งดอกไม้พาไปเก็บเห็ดพาไปตกปลาไปสิล่ะค่ะ ฝากช่องนะคะ โอเคค่ะพามาเบิ่งดอกไม้หน่อยๆค่ะ บรรยากาศ อยู่แถวบ้านใกล้ๆบ้านล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ